ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา สามสิบนาที หกสิบวินาที แปดสิบแปด ชั่วโมง เริ่มเพี้ยนแล้วครับ หลังจากฟาดเข้าไปแล้วได้ครึ่งหนึ่งครับ น้องฝนก็ทำท่าเลยต้องพากันเก็บที่ฟาดแล้วก่อนครับ ได้แล้วประมาณสี่กระสอบนะครับ อ่า มาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบนะครับ ไร่เดียวนะครับ มื้อแลงสินอนดีคักอยู่ดอกครับ ส้มหมดแล้วครับตอนนี้ พับขอบดีดีเออ
บอกโตแข็ง
สอบบ่แข็ง บ้านเมืองเพิ่นนอนเบิดแล้วครับ นี่ยังพากันฟาดข้าวอยู่ครับ ฟาดบ่พอได้เก็บอีก ย้านข้าวเปียก